ดูละครซีรีส์ วาไรตี้ซิทคอมฟรี โหลดได้แล้ววันนี้นะคะที่ App Store แล้วก็ Google Play หรือว่าสามารถดูผ่านเว็บไซต์ oned.net ก็ได้ค่ะ คุณขาแต่ว่าไม่พูดถึงไม่ได้นะเขาคนนี้แจ็คสันหวัง <laughs> คุณผู้ชมบอกเลยว่าการมาครั้งนี้ที่เมืองไทยของแจ็คสันหวังสร้างประวัติศาสตร์หลายอย่างมากๆจริงๆ
โอ้
อุ๊ยดู
โหเนี่ย
คนอะไรเปียกยังหล่อขอดูใกล้ๆหน่อย
โอ้
ดูดิ
เปียกก็ต้องหล่ออยู่แล้วคุณเวลาเขาอาบน้ำไง
โอ้โห เวลาอาบน้ำเลยเหรอ
ใช่ก็เวลาเขาแบบเนี่ย
นี่แหละคุณผู้ชมขาที่บอกว่าเปียกเนี่ยเพราะว่าเจ้าตัวไปออกงานอีเวนต์นะคะซึ่งเขาเนี่ยเป็น brand ambassador ของสินค้าชนิดหนึ่งที่ลานไอคอนสยามแต่คือมันเป็นแบบกลางแจ้งอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยข้างหลังนี่คือการ์ดพยายามจะกางร่มให้นะแต่ตัวเขาไม่ได้อยู่ในร่มเลยค่ะ
ครับ ฮะ ใช่ครับเพราะว่าคุณแจ็คสันหวังนะฮะบอกว่าไปกางให้กับพิธีกรไปกางให้กับคนอื่นดีกว่าตัวเขาไม่ต้องกางให้นะฮะเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยก็มายืนตากฝนรอดูเขา
ค่ะ แล้วฝนตกหนักนะจ๊ะไม่ได้เบานะจ๊ะคือเข้าใจกาดแหละแหมคือคุณถ้าเราเป็นเราก็ต้องรีบวิ่งขึ้นไปกางร่มให้แต่เนี่ยไล่นะพยายามกอดคอกอดเอวกาดอ่ะคุณลงไปเถอะไปกางให้พิธีกรหนุนไป
ดูดิ ฮะ เนี่ย เนี่ยดูดิ เนี่ย
แล้วถ้าเราเป็นกาดทำไงคิวอุ้ยอย่าดันครับเรา
ครับ นี่คือศิลปินระดับโลกที่เขาให้เอาล่มไปกางให้คนอื่นแล้วเขาเนี่ยเดินตามท้ายนะ
เนี่ยเราเห็นเส้นฝนไหมมันตกแรงมากนะถึงขั้นว่าแบบเป็นลมแบบฝนเอียงๆเลยอ่ะคุณฝนสาดอ่ะ
โอ้โห กระหน่ำจริงๆครับสำหรับฟ้าฝนในงานครั้งนี้ฮะแต่ว่าแฟนคลับครับเหล่าอากาเซ่ไทยแลนด์ก็ไม่ย่อท้อครับก็ยืนตากฝนนี่คือบรรยากาศในห้างนะ
ค่ะ
ในศูนย์การค้านะครับต้องบอกเลยว่ามารอกันตั้งแต่ช่วงเช้าจับจองที่นั่งเพื่อรอเจอกับแจ็คสันหรือว่าพี่แจ็คของเราเนี่ยแหละแต่ว่างานเนี่ยมีตอนเย็นนะ
คือ นี่ดูข้างบนนะคุณผู้ชมเล็กๆๆๆที่เราเห็นน่ะไม่ใช่หัวเข็มหมุดอะไรนะหัวคนเขายืนรอจับจองพื้นที่ตรงไหนก็ได้ที่ขอให้ได้เห็นแจ็คสันหวังแม้แต่นิดเดียวก็ยังดีรอตั้งแต่เช้าตรู่แล้วพี่แจ็คอะพอเขาเห็นแฟนๆมารอกันแบบนี้ฝนตกเขาไม่หวั่นเลยจ้ะเพราะแฟนๆก็ยืนตากฝนเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราเปียกได้ไม่เป็นไร
หัวคน แฟนยังเปียกเลยแล้วแฟนมารอดูเรา
ค่ะ
นะจริงๆแล้วเนี่ยผู้จัดอีเวนต์เนี่ยเขาจะให้เบรกเวที
ค่ะ
นะงดกิจกรรมก่อนเพราะว่าตอนช่วงที่ฝนมันลงมาหนักมากนะแต่ว่าพี่แจ็คเนี่ยก็ยังยืนอยู่บนเวทีแล้วก็ทำกิจกรรมต่อนะครับเพราะว่าเห็นว่าแฟนๆเปียกแล้วก็อยากเจอเขาเขาก็เลยอยากจะให้แฟนๆเนี่ยได้อยู่ใกล้ชิดกับเขา
ใช่ค่ะซึ่งคุณผู้ชมค่ะจริงๆแล้วก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ฝนตกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มี moment ที่น่ารักมากๆนี่กับ moment ที่เดินขึ้นเวทีไปปั๊บเห็นไหมคะพนมมือขึ้นมาละหนึ่งครั้งใช่ไหมไหว้แบบไทยแล้วก็หันมาไหว้ข้างหน้าอีกแบบนี้คุณผู้ชมคือเรียกได้ว่าเหมาะสมกับการเป็นเขยไทยมากเลยอ่ะ
เนี่ย ครับ เดี๋ยวดูการโค้งเดี๋ยวดูการโค้ง
นี
นี่่
อุ้ยไหว้อ่อนช้อยสวยงามมากคิวไหว้สวยกว่าคุณอีกครับ
ฮะ ฮะ ครับแน่นอน
นี่หลายทิศเลยนะอ่ะ 3แล้วนะ
เนี่ย ครับ
อ๋อดูสิคือไหว้แบบแฟนๆที่มายืนทุกฝั่งเลยจริงๆอ่ะ
ดีที่มาแค่3ถ้าครบ4นี่เป็นพี่พลดอนเลย
ด้านหลังเป็นจอแล้ว
ครับครับผมครับผมแต่ว่าพี่แจ็คนี่น่ารักมากๆจริงๆนะฮะแหมใครๆก็อยากได้เป็นเขยนะครับตอนนี้ก็เลยเป็นเขยไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ น่ารักโอ้ยอิจฉาพี่อ๋องกับแบม
ทักทายทุกคนเลยเห็นไหมดูสิดูสิ
ใช่
โอ้ เนี่ยนั่งคุยกับพิธีกรแบบเป็นกันเอง
เอาเก้าอี้ล่ะครับ
ครับ
เก้าอี้ล่ะครับอยู่ข้างบนไม่นั่งลงมานั่งข้างล่าง
นั่ง stage นั่งบน stage เลย
ความน่ารักของเขาอะนะ
นะ
เนี่ยดูสิ
ใครๆก็รักนะครับแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าเหล่าอากาเซ่ไทยปลื้มปิ่มที่ได้เจอกับพี่แจ็ค
โอ
แบบถี่ๆเดี๋ยวพี่แจ็คก็จะอยู่ในเมืองไทยนี่แหละเพราะเดี๋ยวเขาก็จะมีงานอีกงานหนึ่ง
้ ใช่ไหม
เร็วๆนี
อุ๊ยทำไมคุณพูดเหมือนกับว่าแบบอะไรอะอะไรอะ
้ <laughs> ก็เดี๋ยวเขามีงาน
อ๋อเหรอ
เขามีงาน
เขาจะมีนู่นนี่นั่นอีกเรื่อยๆใช่ไหม
มีในเดือนนี้เลย
หรอ
เดี๋ยวผมไปเจอเขาจะฝากอะไรไหมล่ะเราอะ
<laughs> อีจ๋าคิว
อะไรของคุณ
จ๋า อุ้ยสุดยอดอ่ะ
โอ้โหนี่ฮะและที่สำคัญเลยครับหลังจากฟ้าฝนที่ตกลงมาหนักหน่วงปุ๊บโอ้เลิกงานปุ๊บเขาก็ไปเจอกับแฟนคลับด้วยดูสินี่
น่ารักเนาะ
ดูแลบอกว่าให้กลับบ้านดีๆดูแลสุขภาพอย่าไม่สบายนะ
ใช่คือนี่คือความแบบ
เนี่ย ดูสิ
ความซึ้งใจในแบบในแฟนคลับที่มารอเขาอะแล้วเขาเสร็จงานเขาก็ยังเดินไปหาคุณผู้ชมซึ่งเราหาโมเมนต์แบบเนี้ย
คุณดูชุดเขาสิ เปียก เขาเปียกหมดเลยนะ
จากเรียกว่าเป็นศิลปินระดับโลกได้ยากมากนะ
ยาก คือตอนนี้ก็คงจะต้องรีบไปอาบน้ำอะไรกันแล้วแต่ว่าเขาก็ยังอุตส่าห์เดินทั้งชุดที่เปียกๆเนี่ยเข้าไปบอกแฟนๆ
จริง
น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ แล้วงานต่อไปเดี๋ยวคุณเป็นพิธีกรแล้วเจอเขาเหรอ
ใช่
คุณทำบุญมา
เอาตรงๆเลยว่าใช่
คิวทำบุญมาด้วยอะไรอ่ะ
ใช่
ทำบุญมาด้วยอะไร
ดูรูปกอดไหม <laughs> ดูรูปกอดคอไหม เดี๋ยวลงให้ดู
เอามาดูหน่อย
จะฝากอะไรไหมจะฝากอะไรถึงเขาไหม
เดี๋ยวว่ากัน
<laughs>
ดีจังเลยคิว
ใครๆก็ตะโกนว่าพี่แจ๊ค
แหมคุณนี่น่าอิจฉาแต่ก็นี่แหละด้วยความน่ารักของเขาเป็นแบบนี้อะเนาะก็เลยได้ใจอากาเซ่ไทยไปแบบเต็มๆเพราะเขาน่ารักจริงๆคุณผู้ชมค่ะ
น่ารักมาก ครับ